คุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์สวัสดีครับพี่อ๋องครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับพี่อ๋องก็เรื่องของการเมืองก็ชัดเจนแล้วนะครับผมล่าสุดที่เราตามต่อเนื่องกันตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ
ครับ
ตลาดหุ้นไทยในช่วงบ่ายนี้ก็ โดยดัชนี บ่ายนี้ก็ล่าสุดลบไปสองจุดนิดๆพี่อ๋องเป็นไงบ้างครับภาพรวมของตลาดครับผม
ครับ ก็อย่างอย่างที่เรียนไปในในช่วงเช้าอะครับว่า
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับขาเนี้ยมัน มันเป็นขาขาดีมากกว่านะครับที่เป็นภาพ
ครับ
rebound ขึ้นมาแล้วก็ เหมือนใน ในช่วงนี้มันขึ้นมาแถวประมาณประมาณจุดสูงเดิมละนะครับหรือว่าในโซนสักประมาณ หนึ่งพัน หกร้อย หกสิบถึงประมาณหนึ่งตองหกอะนะครับมันขึ้นมาถึงแล้วแล้ว
ครับผม อืม
ทิศทาง fund flow ก็มันเป็นลบนะครับแล้ว ที่ดันขึ้นมาก็จะเป็นฝั่ง นักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับแต่ว่ามันมันต่างชาติเขาไม่เอาด้วยนะครับ
ครับ
เพราะนั้นมันก็เลยมองมีโอกาสที่จะตื้อแถวบริเวณนี้นะครับหรือรอบขึ้นก็คือขา
อือฮึ
B ที่มันรอมีโอกาสจะจะปรับตัวลงมาเป็นเป็นคลื่น C cat อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้ว time cycle มันก็น่าจะน่าจะครบในในวันนี้นะครับสำหรับรอบฟื้นตัวขึ้นมาเพราะนั้นหลังหลังจากนี้มันอาจจะเป็นภาพแบบการ
ครับ
การปรับตัวหรือขา C cat นะครับในภาพ
อือฮึ
สัปดาห์นี้หรือว่าตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์มันเป็น มันเป็นการพักตัวของดัชนีก่อนนะฮะ
ครับ
ปัจจัยเนี่ยก็ มันมีความกังวลเข้ามาในส่วนของในประเทศก็คือเรื่องการเมืองนะครับ
ครับ
ที่ ศาลท่านก็รับวินิจฉัยนะครับที่กกตยื่นยื่นไปว่า
ครับ
สั่งยุบพรรคพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
ครับ
แล้วผมก็เห็น มันมีมันมีเตือนหนึ่งว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมีการไปร้องกกตนะครับให้พิจารณาเรื่องเรื่องยุบพรรค พลังประชารัฐด้วยนะครับเออเหมือนกับก็เป็นเกมการเมืองอะนะครับอืม
อืมครับ อือฮึครับ
เอ่อไม่มีใครยอมใครนะครับมันก็เป็นสถานการณ์ที่แบบ
อืม
ยังไงเป็นเพิ่มเพิ่มความร้อนแรงทางการเมืองนะครับหรือว่า
ครับ
อาจจะทำให้แบบมัน มันมีความไม่แน่นอนหรือความกังวลเกิดขึ้นนะครับก็
ครับ
เป็นประเด็นในประเทศที่อาจจะจำกัดการปรับขึ้นของตลาดในช่วงนี้อยู่นะครับแล้ว
อือฮึครับผม
ปัจจัยต่างประเทศก็คือ วันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นจะเป็นการเจรจางบประมาณสหรัฐความจริงก็เจรจามา มาเหมือนจะได้ข้อตกลงละนะครับแต่ว่า
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่า นาทีสุดท้ายทรัมป์จะเล่นอะไรหรือเปล่านะเพราะเขาต้องเซ็นเนี่ยคือถ้าเขาไม่เซ็นก็เท่ากับว่าพอหลังจากวันศุกร์ไป
อือฮึ
มันก็มีโอกาสจะ ปิดหน่วยงานภาครัฐถ้าเขาไม่ยอมเซ็นว่าเหมือนกับไม่ได้งบตามที่ต้องการคือได้อะแต่มันได้ไม่ที่เขาต้องการนะครับตอนนี้ก็ยัง
ครับ
ยังต้องตามอยู่ก็อาจจะทำให้มันก็มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับ
อือฮึ
เอ่อก็ มีโอกาสที่ที่เซ็ตมันจะเป็นแบบ พักตัวลงมานะครับก็ตอนนี้มีกรอบล่างอยู่ที่หนึ่งหก
ครับ
ประมาณหนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกสี่ห้านะครับถ้า ถ้าเกิดหลุดลงมาภาพจะชัดขึ้นสำหรับขาซีที่มีโอกาสขึ้นขึ้นละนะครับแล้วก็
อือฮึครับ
ด้านล่างเนี่ยผมก็จะมีที่แถวประมาณในโซนที่ที่บอกไปในช่วงเช้าอะนะครับ
ครับผม
หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยสามสิบถึงประมาณ ถึงประมาณหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบจุดนะครับสำหรับ
ครับหนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสองศูนย์ครับ
แนวรับแนวรับเป้าหมายสำหรับการการพักฐานนะครับ
ครับผม
แต่ก็มองเป็นโอกาสซื้อนะเออเห็นแดงๆก็เป็นโอกาสซื้อนะครับโดยเฉพาะเมื่อมันลงมาขาซีเกิดขึ้นจริงอะนะครับในโซนประมาณหนึ่งหกสามศูนย์นะนะครับก็เป็นโอกาสในการในการเก็บหุ้นพวก
ครับ
หุ้นพื้นฐานดีครั้งหนึ่งนะครับ
อือฮึครับ
อันนี้ก็คือตัวเซ็ตแล้วก็ตัวตัวประเด็น ที่ต้องติดตามทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับพี่
ครับผมทั้งสองประเด็นทั้งการเมืองไทยแล้วก็การเมืองสหรัฐนะครับผมก็เป็นตัวกดดันให้ตลาดหุ้นไทยในวันนี้ก็นักลงทุนยังมีความกังวลอยู่ก็เลยตื้อๆอย่างที่พี่หยองบอกนะครับผม
ครับ ครับผมครับ
อ่า อ่าอัปเดตหุ้นรายตัวนะครับพี่หยองครับ
ครับก็ เค ซี อี นะครับไม่รู้ขายกันทันหรือเปล่านะครับ
เนี่ยมีพี่ๆนักลงทุนถามมาเหมือนกันพี่หยองใน Facebook Live เค
บอกไปแล้วในช่วงเช้า ครับ
ซี
ครับก็มันมันขึ้นมาห้าขึ้นย่อยครบละนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ขาย ทำกำไรไปแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้ฟังกันใน ในตอนเช้าก็เนี่ยครับมันก็คือ เป็นการบอกว่าเราต้องมีความรู้ในตลาดนะฮะ
ครับผม
ถ้าแบบเหมือนลองฟังก็ไม่ไม่ทันแล้วอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะฮะเพราะว่าตอนเช้าก็ที่พี่แบงค์ทักมานะครับก็
ครับ ครับ
เป็นโอกาสดีเห็นปั๊บก็เตือนละว่ามันขึ้นมาถ้าขึ้นย่อยละนะครับ
อือฮึ
ขาย ทำกำไรไปก่อนนะครับซึ่ง
ครับ
ตอนเช้ามันยังไม่ลงเลยอะนะฮะเออยังเป็นสีเขียวเลยนะครับแล้วพอเหมือนแบบ
อือฮึ ครับ
ไปฟัง analyst meeting นะครับแล้ว ทิศทางเหมือนกับยังไม่ค่อยดีนักนะฮะก็มีแรงขายออกมานะฮะ
ครับผม
แต่ส่วนตัวแล้วมองไม่น่าจะทำจุดต่ำใหม่นะเออมันเป็นแบบตัวนี้มันขึ้นเร็วลงเร็วอะนะครับอย่างตอนนั้นมันขึ้นมาก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันก็จะลง ในวันเดียวสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่แตกนะครับแต่ผมมอง
ครับ
บริเวณประมาณแถวยี่สิบหกบาท
ยี่สิบหกใช่ไหมครับอืม
เออไม่น่าจะทำโลใหม่หรอกนะฮะอาจจะเป็นแบบการย่อตัวพักตัวลงมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครขายไม่ทันเนี่ยก็เดี๋ยวรอเด้งก่อนนะครับรอเด้งก่อนคาดว่าตรงนี้มันก็ลงมาใน ในโซนแนวรับละนะครับอยู่ที่ประมาณ แถวประมาณยี่ ยี่สิบแปดบาท ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยนะครับอืมมันเป็นโซนแนวรับละนะครับเพราะนั้นถ้าใคร
ครับ อือฮึ
ขายไม่ทันต้องรอเด้งรอบหน้าละนะครับ
ครับผม
แต่ไม่ซื้อนะครับอืมถ้าใครขายไว้จะเล่นรอบใหม่อย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวจะบอกทีนึงสำหรับ
ยังไม่ซื้อ อืมอย่าเพิ่งซื้อ ครับ
อันนี้คือ เค ซี อี ที่วันนี้ปรับตัวลงมาเยอะนะครับตัวลงมา
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อือฮึครับผม แล้วตัวหนึ่งล่ะครับพี่อ๋อง
ตัวอื่นนะครับก็ยัง ยังเป็นการการถือนะครับได้ profit run ไปอย่าง ซี พี โอ นะครับก็คือ ยังไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าบาทก็ถือได้นะครับโซนแนวตั้งแต่ไปอยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทแล้วก็แปดสิบสองบาทนะครับ
ครับ
เอ่อ เอ โอ ที ก็เหมือนเดิมยังให้ขายไปก่อนนะครับเพราะดูนะ upside เริ่มเริ่มจำกัดละนะครับจะต้องพักตัวลงมาก่อนเห็นประมาณสักหก ต่ำกว่าหกสิบหกลงไปอะนะครับค่อยว่ากันใหม่อันนี้คือ เอ โอ ที
ครับ
ซี พี เอฟ ถ้าเห็นในโซน ยี่สิบหกจุดห้า ลงไปซื้อได้เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อยังไม่ได้ซื้อนะครับคนมีอยู่ มองถือได้ต่อนะครับรอบนี้วันน่าจะเห็นประมาณสักสามสิบบาทได้นะครับ
ครับ
ด้านของ ไอ อาร์ พี ซี ก็ ถ้าใครจะซื้อก็คือประมาณ ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า นะครับสำหรับ คนที่จะซื้อเฉลี่ยเพิ่มนะฮะ แต่ว่าแบ่งอีกสักไม้หนึ่งเผื่อแบบ เซ็ตมันลงมาหาหนึ่งหกสามศูนย์ หุ้นแต่ตัวมันอาจจะย้อนลงมาบ้างนะครับแล้วก็แบ่งซื้อเตรียมซื้อไม้หนึ่งสัก ไอ อาร์ พี ซี ที่ประมาณสัก ห้าจุดหก บาทอย่างเงี้ยนะครับแต่ละสองไม้ซอยย่อยอีกสักสองไม้นะครับสำหรับคนที่จะจะตั้งใจซื้อเฉลี่ยเพิ่มนะครับ
ครับ อืม ครับผม ครับอืม
สำหรับ ไอ อาร์ พี ซี ที เอ็ม บี ก็ถือไว้ก่อนได้นะครับ
ครับ
ถ้ามองข้ามช็อตไปถามว่าเออถ้าเซ็ตลงมารอบหน้าซื้อตัวไหนนะครับก็ยังชอบพลังงานอยู่นะครับกลุ่มปตท.ก็ได้นะครับหรือว่ากลุ่มโรงกลั่นวันนี้ก็ปรับตัวลงมาเยอะละนะครับ
อือฮึ ครับ
เซ็ตลงก็เป็นโอกาสในในการซื้อหรือว่า ตัว ซี พี เอฟ อย่างเงี้ยก็ยังยังซื้อได้ครับ
ครับผมอ่า ส่วน ซีรีส์ H ล่ะครับพี่อ๋อง
ซี เอช ก็รอ follow short อยู่นะครับ
Follow Short นะครับผม
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นนะครับสำหรับ จังหวะในในการ short นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นพรุ่งนี้วันนี้มันน่าจะยื้ออยู่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ตัว ซีรีส์ H ที่เหมือนกับรอจังหวะ ขา C ที่มันเกิดชัดๆละซึ่งชัดๆก็คือหลุดหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ลงมานะครับขา
ครับ ครับผม
C จะชัดขึ้นแล้วเราค่อยเล่นฝั่ง short นะครับเพื่อไปปิด target สักประมาณหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับส่วน
ครับ ครับ
ด้านของ ทองคำเนี่ย ผมว่าวันนี้รู้เรื่องละนะครับแต่ที่มันแกว่ง แคบๆออกด้านข้างมา มานานเหมือนกันนะพี่ประมาณสองสัปดาห์แล้วอะนะฮะก็เหมือนกันคือมันจะเป็นขา
ครับ อือฮึ
C cat นะครับถ้าชัดคือหลุด หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ลงมาเนี่ยอันนี้ใกล้ดุดละนะครับผมว่าช่วง ตลาดตอนค่ำจะ active ขึ้นนะครับ
อืมครับ
ก็เป็นฝั่ง short แล้วก็หลุดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ลงมานะครับเป็น follow short นะครับหรือ short นั่นแหละ
ครับ
แล้วถ้าย้อนกลับขึ้นมาแล้วสูงกว่าหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับใช้เป็น ใช้เป็นจุด cut loss หรือสักประมาณหนึ่งสามหนึ่งหกอะเปิดฉลับนะครับ
ครับผม
แนวรับด้านล่างมีประมาณเบื้องต้นก่อนมีประมาณหนึ่งสองเก้าห้าถึง หนึ่งพันสามร้อยเหรียญครับ
ครับผมก็มาครบถ้วนกระบวนถามตัวหนึ่งครับพี่หยองมีนักทุนถามมาเค
ครับ
ที บี ทุน สิบเก้าบาทห้าสิบเนี่ยถือต่อหรือว่าขายดี เค ที บี ครับ
ธนาคารกรุงไทยใช่ไหมพี่
กรุงกรุงไทยครับพี่
ครับอ๋อดูแล้วเนี่ยผมว่าถ้าดูเนี่ยดูตามกราฟเนี่ยมันเป็น มันเป็น pattern head and shoulder เลยนะ
ครับ
อืมถ้าใคร ลองเปิดกราฟตามดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่มันหลุด
อือฮึ
neckline ลงมาเนี่ยนะครับ เอ่อจะเป็นสัญญาณลบชัดขึ้นซึ่ง neckline เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสาม นะครับ
ครับ
ใกล้แล้วเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ขาดทุนเยอะนะ
อืม
สิบเก้าจุดห้า เนี่ยผมว่าออกมาก่อน
ออกมาก่อน
เพราะเราซื้อแพงไปเอ่อไอ้ตัวนี้มันต้องซื้อประมาณ
ครับผม
ประมาณใกล้ๆสิบ สิบแปดบาทอะครับ
สิบแปดก็รอย่อลงมานิดนึงตอนนี้ก็คือสิบเก้าบาทก็จะเข้าเท่าทุนตอนนี้เลยนะ
เอ่อออกมาก่อนครับออกมาก่อน
ออกมาก่อน อ่า
ครับหรือจะรอลุ้นก็คืออ่ารอให้มันทิศทางลงชัดก็คือ สิบเก้าจุดสาม หลุดลงมานะครับแต่ถ้าเป็นผมก็ออกเลยเพราะเราซื้อแล้วไม่ได้เปรียบมันมีโอกาสจะลงมามากกว่าขึ้นครับผม
ครับผม ครับ ครับผมได้โอเคนี่ขอบคุณครับพี่อ๋องครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับผู้อำนวยการฝ่ายฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับผมคำถามที่บอกของ เค ที บี พี่อ๋องก็บอกว่าประมาณ สิบเก้าจุดห้า นี่ครับถือต่อหรือขายก็ ขายออกมาก่อนนะครับแล้วก็รอย่อลงไปนิดแล้วค่อยไปรับใหม่นะครับผม ส่วนพี่อ๋องก็มองว่านะครับผมก็ตลาดหุ้นไทยนะครับก็ยัง มีปัจจัยกดดันมาจากการเมืองภายในประเทศแล้วก็การเมืองของสหรัฐนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวทำให้นักลงทุนนะครับเกิดความกังวลนะครับผม เดี๋ยวในช่วงนี้เราไปพูดคุย